ผลงานที่นำมาจัดแสดงวันนี้ชื่อว่า ChelaPlant-Nano นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยนาโนนะครับ ซึ่งเราได้คิดค้นโดยใช้เทคโนโลยีคีเลชันในการที่จะเอาสารที่เป็นสารจากธรรมชาติมาใช้ในการห่อหุ้มตัวธาตุอาหาร เมื่อธาตุอาหารได้รับการห่อหุ้มแล้ว มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพโดยการลดการตกตะกอนของธาตุอาหารเมื่อนำไปใช้จริงนะครับ รวมถึงมันจะสามารถช่วยเพิ่มการดูดซึมของธาตุอาหารเข้าสู่พืชได้ดียิ่งขึ้น จะช่วยในการเพิ่มผลผลิตของเกษตรกรได้ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็น ChelaPlant-Nano ของเรานะครับจะมีธาตุอาหารรองเสริมรวมเจ็ดตัว ซึ่งเราจะแยกเป็นธาตุอาหารรองจำนวนสองตัวก็คือแมกนีเซียมและแคลเซียม ในขณะที่ธาตุอาหารเสริมจะมีอีกห้าตัวด้วยกัน การนำเอาธาตุอาหารรองเสริมร่วมกับธาตุอาหารหลัก มันจะทำให้พืชนะครับสามารถที่จะนำธาตุอาหารรองเสริมไปใช้ในการสร้างฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโต หรือพูดง่ายๆก็คือมันจะเป็นวิตามินและเกลือแร่สำหรับพืชนั่นเองครับ โดยพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความต้องการธาตุอาหารรองเสริมแตกต่างกัน เราได้มีการทำการทดลองระดับภาคสนาม และพบว่ามันมีความสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพทำให้พืชเจริญเติบโตและให้ผลผลิตที่ดี โดยพืชทดสอบที่เราทำเนี่ยก็จะมีทุเรียนที่จังหวัดระยอง ในขณะที่ข้าวเราก็จะทำกับบริเวณพื้นที่ปทุมแล้วก็ภาคเหนือนะครับในจังหวัดเชียงราย ซึ่งเราพบว่าผลผลิตสามารถเพิ่มขึ้นได้ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากสนใจเราก็ยินดีนะครับที่จะเปิดให้เอกชนได้มีส่วนร่วม แล้วก็เป็นเจ้าของตัว license ตัวนี้นะครับสามารถที่จะออกแบบสูตรได้ว่าอยากได้สูตรแบบนี้สำหรับพืชเหล่านี้ รวมถึงทางเราเองก็จะมีสูตรสำหรับพืชแต่ละชนิดไว้ให้อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะคุยกันได้ ขอเชิญทุกๆท่านลองมาดูว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหลายนะครับมันมีความน่าสนใจนะครับมีการนำเทคโนโลยีไปต่อยอดยังไง รวมถึงก็จะได้พบกับ ChelaPlant-Nano ด้วยเช่นกันครับ
พบกับ Investment Pitching เวทีนำเสนอผลงานเด่นที่พร้อมต่อยอด พลาดไม่ได้ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม เซ็นทาราแกรนด์ เซ็นทรัลพลาซาลาดพร้าว ลงทะเบียนที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เอเปค บี ซี จี ขีด ที ที เอส สองศูนย์สองสอง